สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับบ่าวเฒ่าพามาตามตรงงวดครับ แนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐีครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565ครับมาฟังมาชมน้ำกันเนาะครับว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีครับเพิ่นจะให้แนวทางตัวไหนเนาะครับ เลขซ่องนะครับเนอเลขประมูลครับเอาบ่าวเฒ่าเบาๆหลายครับท่านผู้ชมครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีครับจะให้แนวทางต่องวดงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ครับเอาไปฟังไปชมน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเอามาเบิ่งแนวทาง สลากกินแบ่ง งวดวันที่2เนาะเดือน
ครับ
ค่ะ
พฤษภาคม
ครับ
เดือนนี้ชดเชยวันแรงงานเนาะ
ครับ
เลขออกวันจันทร์เนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
ครับปู
บ่แม่นวันที่1เลขออกวันจันทร์ ขึ้น2ค่ำเดือน6ปีขาน วันจันทร์เดือน6ตรงกับวันที่2ก็บ่เป็นหยัง วันที่1บ่ออกบ่เป็นหยังเขาชดเชยให้รับผู้ละ6ล้านโลดโบนัส
ครับ
สำหรับผู้ใช้แรงงาน
ค่ะ แม่น
ผู้ละ 6
ครับ
ค่ะ
ล้าน12ล้านงวดนี้เอาก็พิจารณาแนวทางตามนี้ เลขกำลังวันก็เดินดีเนาะงวดที่แล้วก็58นี่
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
19เอางวดนี้ก็อยู่ในนี้ละ เลขซอง 20,000 ซอง 60,000 มาแล้วเด้อซองล่าง
ครับ
ค่ะ
60,000งวดที่แล้วเพิ่นให้8 หาเม็ดเดียวเนาะ
ครับปู
ค่ะ
งวดนี้2เดือน5 2565ล่างอย่างเดียวซอง 60,000 เพิ่นให้มา2กับ4มาตัวหนึ่ง
ครับ
เพิ่นจับมาให้ 46 เที่ยวนี้อาจารย์บ่ได้เจาะให้ก็มี46เม็ดเดียว
ครับ 46เม็ดเดียว ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยขีดเส้นให้เด่น4เพราะว่าเพิ่นเด่น46มาให้เด่น4
ครับงวดนี้ซีจะมาบ่ครับอาจารย์ครับผม
4 เด่นเด้4เด่นทั้งบนทั้งล่างหลายสูตร
ครับปู ครับ
4เด่นทั้งบนทั้งล่างหลายสูตร
เพราะว่าซีนี่บ่มาหลายงวดเลยที่ปู
แต่ว่ากะ46นี่อาจารย์กะ4มายากอยู่แต่ว่ากะ46
ครับ
46เพิ่นเจาะมาให้กะดีอยู่แต่ว่าอาจารย์ก็ หลีกเลี่ยงลงเพราะว่า สูตรดับอาจารย์คือเอาล่างนี่หน่วยบวกหน่วยนี่8บวก8เป็น16ล่างมันดับ6แล้ว
ครับ ครับ
ล่างดับ6 ก็ดับ3เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับปู
3ดับล่างก็สิเหลือ4แต่ว่าเพิ่นเอามาให้เฮากะ กองสลากไม่มีเลขดับเนาะ
ครับ
ก็พิจารณาเอาแต่ว่าอาจารย์ เบิ่งไปตามสูตรของอาจารย์ที่ซื้อไฟชื่นชอบก็ติดตามเอาซ่อง
ค่ะ
ครับ
60,000สายออกกำลังกายเนาะสายวิ่งสายลูดไม่ควรพลาดมา1ตัวค่อนข้างที่จะแน่นอนว่า
สอง
ค่ะ
สั้น
สองกับสี่นี่บ่ปู
2 กับ 4เอางวด
<laughs> สองกับสี่
เพิ่นให้มาบ่เคยพลาดเด้อล่ะเนาะบ่
ครับ
ค่ะ
เคยพลาด บ่เคยพลาด
งวดที่แล้วนี่7กับ8เป็นบ่ปู
7 กับ8เพิ่นก็เจาะให้85 58
ครับ 8 5ครับผม
7 กับ8 85 58ก็มา
ครับ
ติดตาม เลขพิชิตความรวย
ครับ
เลขพิชิตความรวย
ไอ้เลขซ่องนี่ผู้ใหญ่ใจดีให้ม่านบ่ปู
เลขซ่องผู้ใหญ่ใจดีให้มาเหลือซ่อง500,000อีก 2-3 มื้อ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ซ่อง 60,000 เพิ่นให้มาก่อนแล้ว
ครับ
เนี่ยซ่อง
อืม
60,000 ซ่อง 500,000 อีก 2-3 มื้อเพิ่นจังสิให้มา
ครับปู อันนี้เป็นเลขซ่องผู้ใหญ่ใจดีให้มาเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เลขซ่อง
ซอง60,000ครับ2กับ4เน้นที่4ครับผมครับเพิ่นจับคู่ให้4 6วันที่แล้ว8 5มันบ่ปู
งวดที่แล้ว 85
8 5 ครับท่านผู้ชม ครับ
งวดที่แล้ว มานี่ก็มาเบิ่งสูตร เด็ด เด็กล่างแขนแขน
ครับสูตรล่าง
สูตรล่างแขนแขนอาจารย์ก็ยังชน46อยู่เด้
ครับปู
46ชนเหล็กประมูลเนาะ
ครับ
ค่ะ
3บวก1ได้4 9บวก1ได้10นับไป0 1 5บวก1ได้6 7
ครับ
9บวก1ได้10นับไป0 1แต่ว่า1นี่บ่มีในเหล็กกำลังวัน
ครับ
ดับแล้ว ดับอัตโนมัติ158
ครับ
1บ่มีกสิจับคู่ได้คือ40 0เด่น2ตัว เม็ดเดียวเลย40ตัวร่องคือ 46อีกหนึ่งกับ47ยกมาในชุดนี้
ครับ ครับปู
ยกจากสูตรมาไว้นี่เขาอยากได้สูตรก็เรียบเรียงเบิ่งเอาอยู่ในแคปเอา
ครับ อืม
คือยกมาแขนแขนคืออยู่ในชุดนี้คือ อาจารย์ในวิ่ง7รอง4ตรงๆคือ74เม็ดเดียวแขนแขน
ครับ
ค่ะ
วิ่ง7
แต่ว่าอยู่ในชุดนี้ได้40แขนแขนเนี่ยแขนแขน40เนี่ย0ชน0
ครับ
2สูตร แต่เด่น4เห็นปะเลขแต่เด่น4
ครับ
4 6นี่6ดับ กะบ่เป็นหยังกะเด่นถือว่าเด่นได้ กะมาเด่นที่47กับ40ในสูตรนี้40เม็ดเดียวในสูตรนี้74เม็ดเดียวอ่ะ
ครับ
กะมี40ยกออกมาแค่2ชุดแขนแขนเนาะ
ครับปู
มาเบิ่งเลขพิชิตความรวยเด่นเดินดีทั้งปี
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้า91เนาะ เลขพิชิตความรวย
ครับปู
งวดที่แล้วก็ สุดยอดเลย งวดที่แล้วก็ได้9วิ่ง9บนล่างแล้วก็เจาะ91 92 8ก็เจาะ28 8ไปล่าง58 9ไป91เนาะ
ครับ
มางวดนี้ได้ซ้ำนี้ ได้02 03 92 93 ตามสูตรบัดที่นี้ก็
92 93 ครับ
ยกยอดออกมาแขนแขนคือกัน
ครับ
แขนแขนเลย บน นี่คือตัวตรงตรง
ตัวบนครับปู
ตรงตรง วิ่งลูดที่0เนาะ
ครับ
0แต่ว่าอันสูตรนี้อย่าลืมเด้อบนล่าง เนี่ยสูตรนี้บนล่างอย่าลืม แต่
ครับปู
ค่ะ
สูตรนี้บนอย่างเดียว แขนได้นี่อันนี้คือยกยอดออกมาคือตัวเด่นคือ03ยกมานี่
ครับ ครับ
ชนอยู่3-4สูตรก็เลยได้03เม็ดเดียววิ่ง0บน
ครับปู
703 603ตัวตรงเน้นไปที่ 603 903 403กะ
เน้นที่6ครับ ครับ
ยกออกมาจากชุดโต๊ดคือกันนี่469
ครับปู
03469ก็สิได้10ชุด10 ชุดแล้วก็
นี่ ชุดโต๊ด
ชุดโต๊ดได้10ชุด
ครับปู
ก็เน้นในหาชุดเต็งโต๊ดแต่ว่า ร่วมก็สิอยู่ใน ตัวเด่น4ชุด
ครับ
นี่คือวิน03469สำหรับ คนชอบโต๊ดเนาะ
เอาปูหลักลอยนี่คือบตรงกับตัวแขนแขนในปู
หลักร้อยอันนี้ชุดโต๊ดเด้
ชุดโต๊ด
ชุดโต๊ด
ครับผม
อันนี้ตามตรง
ครับ
อันนี้คือตัวโต๊ดนี่คือตัวตรงต้องพิจารณาอันนี้ยกมาให้แล้วบ่ต้องโต๊ด
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวโต๊ดอ้าวกับพิจารณาเอา
ครับปู ครับ
ตามนี้
ตามนี้เนาะปู
ค่ะ
สรุปแล้วแคนบน
เนาะ ครับ
อันนี้ยกมาจากสูตรนี่ก็เห็นกันแล้วเนาะเอา
ค่ะ
แคนบนล่างรถ
ครับผม
อันนี้ก็ยกมาจากสูตรร่วมหลายสูตรได้ซ้ำนี้อันนี้ก็ร่วมหลายสูตรได้ซ้ำนี้
ครับปู
เด่น จริงๆเด่น49เม็ดเดียวที่ออกคลิปไปก่อนหน้านั้นคือ49โดนเลขดับใครอยากได้ก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
49โดนเลขลับ
ค่ะ
เพราะว่า49นี่
ครับ เอาท่านผู้ชมครับก็ตามนี้เนาะครับก็มี เลขซ่องล่างครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเลขซองล่าง60,000ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับ2กับ4เพิ่นเน้นที่4ครับ เพิ่นเน้นให้คู่เดียว46เนาะครับปู
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ครับเลขซอง60,000ครับผมครับแล้วก็ชุดบนแขนแขนครับนี่ครับ30 03ปูเน้นที่03 703
แม่นเม็ดเดียวเลย
703 603เน้นที่603หมดปู
แม่น603นี่
ครับ
ชนหลายสูตรแล้วก็เป็นตัวตรง
ครับ903 403ครับตรงตรง
สี่ชุดนี่ตรงบ่ต้องโต๊ด ตรงตรง
ครับผม ครับแล้วก็ ล่าง แคนแคนครับท่านผู้ชมนี่ครับ ชุดล่างวิ่ง7นะครับเนาะครับ7ล่อง4ปูเด่นให้ที่คู74ครับ40นี่ตกกันบ่ปู
40 40นี่ เด่นอยู่ในอีกชุดหนึ่งเป็นแขนเม็ดเดียวคือกัน
ครับ
แต่ถ้าเด่นสุดๆก็คือ74
ครับ
ค่ะ
กับชุดโต๊ดเด้อครับท่านผู้ชมครับ3ตัวโต๊ดบนนี่ครับผม ครับแคปเอาตามนี้ครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ ปูอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับเนาะปล่อยตองวดครับก็มีเหล็กซ่องนะครับเนาะครับ นี่ครับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับปู ปูมักตัวใดงวดนี่ ชุดใด
ชุดมัก03กับ 7กับ74
03 03กับ74ชุดแขนแขนบนล่างนี่เล่นมาปู
แม่นแต่ว่าสูตรของอาจารย์ก็ชนข้างบนที่ปล่อยออกไปนะก็มี49ข้างล่างมี 70
ครับ ครับ อื ม
อืม
แต่ว่า70น่ะรู้สึกว่าสิชนหลายสำนัก
ครับ
บ่มักบ่ค่ะปู
แล้วก็ บ่70ชนหลายสำนักแล้วก็คิดว่าคือสิบ่มานำกันงวดนี้
ครับ
ค่ะ
ขันมาก็สิมาเป็น 40พอเด่น
อืม ครับ
อ๋อ
4เลขเด่น4แล้วมาชนเลขประมูลก็เลยมุ่งประเด็นไปที่74เลย
ครับ ครับปู
อืม
โอ้แต่ว่า
74 จริงๆจริงๆอ่ะข้างล่างอาจารย์มี74 64 94 70 40มานี้94นี่ไปติดดับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็70นี่ชนหลายสำนักยกออกโลด
ครับสูตรพิชิตคุ้มด้วยนี่ปูกระยก03มาเนาะครับเนาะ
ยก03 มา
03 มาตัวแขนแขนบนตัวนี้
ตัวแขนๆเลยบน
ครับ
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่า บ่ต้องไปหลายโตดอกเอาพิจารณา
ครับ
ค่ะ
อืม
คันเฮาผิดหวังเฮาก็งวดใหม่
ครับ
เพราะว่า49น่ะโดนตัวดับไปแต่ว่าก็เด่นบนเด่นชนดับคือ49บน ล่างเด่นชนดับคือ 46คือ
ครับ อืม
ค่ะ
46ก็มันก็ชนเลขประมูลเพิ่นเนาะแต่ว่าก็บ่ดับมันล่ะก็ปล่อยไว้เฮาก็ยกของมาถ้าตัวเฮาชอบ
ครับ ครับปู
ส่วน70นั่นไผสิเอาก็เอาได้อยู่ในสูตรเดียวกันนี่ล่ะเพียงแต่ว่ายกออกไปแล้วหลายสำนักโพดเบิ่งแล้ว
ครับปู
ค่ะ
70
แต่ว่างวดนี้ซีมาติปู
คิดว่าน่าสิมาเพราะว่า
<laughs>
มันได้เวลาเด้เพราะซี
ได้ ครับ
เขาบวชโดนแล้วอาจสิลาศีลมาได้
อ่า ครับปู
<laughs>
<laughs> ไม่ยากที่ปูผมกับว่าไม่ยากแต่ว่างวดนี้เห็นซีเด่น
โอ้
ครับ
ซีเด่นทั้งบนทั้งล่างได้งวดนี้ตามจริงแต่ว่าไปชนไปชนตัวดับซื่อๆ
ครับ ครับปู
ค่ะ
ซีนี่10กว่าสูตรเด่นซีล้วนๆเลยบน
ครับ
ล่างคือกันล่างชนไปเกือบ10สูตร
เอา อะดับเดปูไอเลขดับตัวนี้
อันนี้เลขดับ
ครับ158เนี่ยบ่ปู
158 นี่ดับอัตโนมัติ
ถ้า ถ้าติดหนึ่งติดหาติดแปดนี่ดับติปู
อัตโนมัติ
โอ้ครับ
เลย
เอาก็ตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่นี่ก็เครื่องร้อยแล้วล่ะ
ครับผมเอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนี้ครับทุกท่านครับขอทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลน่องท่องในเขาสุคนเด้อครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ